อันนั้นแน่
เฮ้ยเอาเลย
แสดงว่าเราสามารถโอนเงินผ่านทาง mission ได้ แบบลงเงินแล้วก็ให้คนที่อยากได้เงินใช้
ไปแบบเงียบๆไปเดี๋ยวนี้
อ๋อ
แล้วก็
มันก็ไม่นั้นเท่าไหร่นะมันก็ไม่เอ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดโดนขอบนิดหน่อยนี่มันอันนั้นเลยนะ ยินยิน ยิน
ฟุตบาท
พี่รถ
โดนฟุตบาทเด้งเลย
ผมอยากจะบอกนะว่า เนี่ยมันเป็นครั้งแรกของผม ขับรถไอ้บังคับเนี่ย
เออ
ที่หนึ่งเฉย
ครั้งแรกครับ
เพราะว่าครั้งแรก ไม่เคยเล่นเลย
ขับประมาทก็เลย
พี่รถ
ยังไงจ๊ะ
บอกเลยถ้าใครอัปเกรดอะได้เปรียบ
ไปไงเนี่ย
เชิญมาหน่อยครับเชิญมาหน่อย
<laughs> รถแรง
โอ้ยรถไฟขนาดนี้ยังเลี้ยวได้
ครับได้
แป๊บนึงไป เดี๋ยวยินเข้าเส้นไซตอนไหนเนี่ย โอ้ไวเกิน
คน ที่หนึ่งเฉยที่หนึ่งแบบงงๆนี่กระโดดเล่นเลย ไอ้ถ้ากระโดดอะมันรู้สึกไวไงไม่รู้
กระโดดยังไงอะ
อี
กดตัวอี
พี่เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมมาเล่นใหม่นะ
โอเคบอล
ฮัลโหล
เพราะว่าวันนี้มาช้านิดนึงนะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาเล่นพรุ่งนี้มาเล่นด้วยกันครับประมาณเริ่มประมาณทุ่มครึ่งนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับครับเจอกันพรุ่งนี้พี่
เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ บอล
จบนี้ก็น่าจะ <laughs> ไอ้นี่ไปกันหมดแล้วเนี่ย
พัก เออพักแล้ว
เดบิวไปตอนไหน
รีวิวไปแล้ว
เดบิวไปแล้ว
รีวิวเน็ตไม่ค่อยดีก็บอกเขาใช้เน็ตโทรศัพท์
ผมก็ในโทรศัพท์
อุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยเลย
สังเกตไหมเจอรีวิว
หนีหนีหนี
ไหน meeting รีวิวเขาจะหลุดบ่อยเขาอยากเล่นแหละแต่แบบ เหมือนเขาใช้เน็ตใช้เล่นในโน้ตบุ๊กด้วยไง
อุ้ยหนีหนีพี่รถอ่ะ เกือบไปแล้ว อู้ดิบดิบ ดิบได้ไง อ้าว
พี่รถ ดูเงียบๆอย่างนี้เนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเรื่องขับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้พี่รถ โอ้พี่รถใส่ตู้ ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอม
เขาเรียกสมาธิสมาธิ สมาธิสมาธิสมาธิไปแล้ว
We help you take the inside outside. Crevice,
แจก่อนเลย
รถผมโดดไม่ได้
เออเดี๋ยวพอมีใครรู้บ้างว่า mission รอบนึงเนี่ยมันจุได้กี่คน mission ที่เยอะที่สุดอะ
10เหรอ
เท่าไหร่นะ
เออ
10มั้ง 10หรือ8ไม่รู้
เยอะนะแล้วแต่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 แล้ว
เกิน สิบ
ใช่แล้วแต่ละอัน
แต่นั่นแล้วแต่หัวเซิร์ฟอ่ะเขาจะตั้ง
สิบห้าคน
ได้อย่างนั้นน่ะได้ได้หมดแหละ
15 คนได้ไหมพี่เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะจัดทริปลง mission สัก2 ชั่วโมงนะ เล่นให้ทั่วเล่นให้หมดเลย
ตั้งเป็น replay เลย
mission ทุก
เลือกด่านแล้วก็เป็น replay
ให้เล่นทุกอย่างเลย mission อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่มี
นั่นแหละ
meeting ใหญ่ไหนพี่รถแวะมานะพี่นะถ้าพี่เล่นอ่ะถ้าพี่
ได้ พี่ชอบ อย่างนี้บ่อยครับ
อุ้ยแซงครับอุ้ยยังไม่แซง แซงแล้วอุ้ยอย่าดิ
พอขับบ่อยๆเรารู้จุดรถแล้วที่ไหนมันจะเลี้ยวยังไง
ปอนมัน
ที่รอบไง
พี่เลนเบียดผมว่า
บ่อยเรารู้จุดละ แทบไม่ต้องเบรกเลยอ่ะแค่แตะเบรกนิดๆหักเลี้ยว
ใช่รู้จังหวะเลย
ที่ลอยที่เส้นชัย <laughs> มันดี
โอ้ได้ให้เขาไปใส่ตูดเลย
นั่นน่ะ
ปอน ปอนเบียด
เบียดอะไรพี่มาเบียดผม
เออพี่รถอีกแก
ต้องสม
ครับ